สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด นั่นเองนะครับผมคันนี้เป็นรถปรับสภาพให้ใหม่นะครับ ก็ก่อนอื่นสวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันกับช่องปัญญาแทรคเตอร์ขายรถไถมือสองนะครับในช่อง YouTube หรือติดตามใน Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ วันนี้เรานำเสนอกับ คูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับปรับสภาพให้ใหม่ยางใหม่สี่เส้นเลยครับผม ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้เป็นรถเก็บงานปรับสภาพนะครับเช็คระบบคานหน้านะครับระบบคลัตช์เก็บงานทำสีใบมีดด้านหน้าบูชสลักใบมีดนะครับ เก็บสีฝากระโปรงนะครับสีตัวรถนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับด้านท้ายเปลี่ยนโซ่ข้าง แขนเกลียวแขนตั้งใหม่นะครับแล้วก็สลักใต้เสื้อเพลา นะครับตัดต่อลูกหมากแขนลากให้ใหม่ คันนี้นะครับปรับสภาพให้ใหม่สวยๆนะครับยางใหม่สี่เส้น นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทกับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ เป็นรถปรับสภาพนะครับหลังคาก็ใหม่นะครับลูกค้าเช็คระบบไฟใหม่นะครับสปอตไลท์ใหม่ นะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนนะครับนี่ครับเปลี่ยนชุดกรองนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่นะครับระบบใช้งานได้ปกตินะครับ ใครที่ต้องการหาคูโบต้า L สี่เจ็ด นะครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้เข้าใหม่อีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ สวยๆเลย ใบมีดทำงานได้ปกตินะครับอุปกรณ์หลังนะครับ ว้าใช้งานได้ครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด ห้าสองสอง สามแปดแปดสาม นะครับ ศูนย์เก้าห้า สามสามเก้า เก้าเก้าแปดแปด นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรโทร ศูนย์แปดเจ็ด ห้าสองสอง สามแปดแปดสาม เปิดทำการทุกวันนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ